คุณครู
น้องอะไรคะ
น้องอิซาเบลล่า ไม่ควาย today แล้วน้องอิซาเบลล่า will will say uh, good morning everybody.
ค่ะ แล้วตอนอีสเตอร์หนูทำอะไรลูก ไข่อีสเตอร์หนูไปซื้ออะไรนะ
น้อง
ซื้อโดนัทเหรอ
ซื้อโดนัทค่ะ
ให้ใครคะ
ให้น้อง
อร่อยไหมคะ โดนัท bunny โดนัทกระต่ายอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ นี่ของน้องแล้วนี่ของนี่ของคีและนี่ของพี่ Cutie bunny. Bunny, bunny, hop, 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 fall down. Basket down, basket down, hop and shut. Eggs. So all the people can.